บ้านเราที่สงขลาค่ะเจ้าหน้าที่เขาขยายผลไปพบกระสุนสำหรับใช้ยิงเครื่องลูกระเบิด M เจ็ดสิบเก้า สามสิบหก ลูก พอหลายคนได้ยินแบบนี้ก็เกิดคำถามว่าที่เจอเนี่ยไปเจอในคลังแสงหรืออะไรยังไงใช่ไหมไม่ใช่คลังที่ไปเจอคือคลังสินค้า แล้วทำไมถึงมีอาวุธเยอะขนาดนี้นะคะเมื่อวานนี้เนี่ยหลังจากที่ตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาได้รับแจ้งเบาะแสมาจากหน่วยงานหนึ่งก็ประสานตำรวจสภ.บางกล่ำค่ะเข้าตรวจสอบคลังสินค้าของบริษัทแห่งหนึ่งอยู่ในพื้นที่หมู่ที่ห้าตำบลท่าช้างอำเภอบางกล่ำนะคะไปพบวัตถุต้องสงสัยถูกใส่ไว้ในลังกระดาษสีน้ำตาล จริงตามที่ได้รับแจ้งเบาะแสมาเลยเปิดกล่องตรวจสอบเจอเป็นกระสุนที่ใช้กับเครื่องยิงลูกระเบิด M เจ็ดสิบเก้า ขนาด สี่สิบ มม รวมทั้งหมด สามสิบหก ลูกเนี่ย พลตำรวจตรีมารุตเรืองจินตนาผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคเก้าท่านเปิดเผยว่าได้ยึดกระสุนเครื่องยิงลูกระเบิด M เจ็ดสิบเก้า ทั้งหมดที่พบไว้เป็นของกลางทางคดีนะคะก็นำไปเก็บรักษาไว้ที่สภ.บางกล่ำเบื้องต้นสืบสวนเนี่ยพบเส้นทางกระสุนเครื่องยิงลูก M เจ็ดสิบเก้า ล็อตเนี้ยมาจากทางอำเภอยี่งอจังหวัดนราธิวาสทราบว่าปลายทางเดี๋ยวเตรียมถูกส่งไปยังพื้นที่ชายแดนด้านอำเภอแม่สอดจังหวัดตากซึ่งขณะนี้ชุดสืบสวนตำรวจภูธรภาคเก้ากำลังเร่งดำเนินการสืบสวนในรายละเอียดอยู่เพื่อสาวหาผู้ที่เกี่ยวข้องมาสอบสวนเอาผิดตามกฎหมายนะคะอันนี้เป็นอาวุธสงครามแน่นอนว่าคือพลเรือนชาวบ้านประชาชนทั่วไปไม่สามารถครอบครองอาวุธประเภทนี้ได้กันอยู่แล้วนะคะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ